สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตกองทุน B-DYNAMIC BOND กันนะคะ ซึ่งกองทุนนี้นะคะ ได้จัดตั้งเมื่อเดือนมีนาคมปีที่แล้ว ถึงตอนนี้ก็อายุครบ หนึ่ง ขวบกับอีก หนึ่ง เดือนแล้วค่ะ ทีนี้เมื่อตอนที่เราจัดตั้งนะคะ เราก็คาดการณ์กันค่ะว่า Fed จะปรับลดอัตราดอกเบี้ยตั้งแต่กลางปีที่แล้ว ปรากฏว่าผ่านไป หนึ่ง ปีแล้วยังไม่ลดอัตราดอกเบี้ยเลยค่ะ แถมมีแนวโน้มว่าจะชะลอไปจนถึงไตรมาส สาม ของปีนี้ด้วย วันนี้เราก็เลยชวนคุณดนัยค่ะ ผู้จัดการกองทุนมาคุยกันเรื่องกองทุน B-DYNAMIC BOND และมุมมองของผู้จัดการกองทุนเกี่ยวกับกลยุทธ์การลงทุนของ Fed ค่ะ สวัสดีค่ะคุณดนัย วันนี้อยากจะให้คุณดนัยมาแชร์มุมมองอะค่ะว่าการที่ Fed เนี่ยเลื่อนการลดอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ กระทบอย่างไรกับกองทุน B-DYNAMIC BOND บ้างคะ
สวัสดีครับ จริงๆ กองนี้เนี่ยนะครับเราตั้งกันมาแล้วเผื่อแป๊บเดียวปีกว่าแล้วเนาะนะครับเราก็เราอยู่ในสภาพแวดล้อมที่ตราสารหนี้เนี่ยมีความท้าทายเป็นอย่างมากนะครับตลอดอายุการทำงานของผมเนี่ยมันจะมีไม่กี่ครั้งที่ตลาดบอนด์มันผันผวนมากขนาดนี้นะครับผมขอเล่าไปก่อนว่า
ใช่ค่ะ
หนึ่ง ปีเนี่ยเราผ่านอะไรกันมาบ้างนะครับก็คือเราตั้งกองกันในช่วงปลายมีนาใช่ไหมครับถ้าเรายังจำได้เนี่ยช่วงปลายมีนาเนี่ยมันมีเหตุการณ์สำคัญอันหนึ่งก็คือเรื่องของ ตัว เอส วี บี ที่เกิดขึ้นอ่าแบงก์มีการประกาศล้มละลายนะครับเราก็เลยเริ่มกันที่ yield ผมผมขอใช้ yield พันธบัตรรัฐบาลอายุ ห้า ปีเป็นตัวแทนนะเราเริ่มกันที่ yield ห้า ปีของตัว ยู เอส Treasury เนี่ยประมาณ สาม จุดปลายๆ สามจุด สามจุดห้า สามจุดหก ด้วยซ้ำนะครับแล้วก็ระหว่างปีเนี่ยนะครับคนก็มองว่า Fed จะลดดอกเบี้ยสัก สองสาม ครั้งนะครับแล้วก็ปรากฏว่าเวลาผ่านไปนะครับแบงก์ไม่ล้มนะครับเงินเฟ้อไม่ลงนะครับคนก็เลยเริ่ม price out Fed ไม่ลดดอกเบี้ยแล้วนะครับยิวมันก็เลยปรับขึ้นไปประมาณเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์สำหรับยิวห้าปีนะครับเรารู้กันอยู่แล้วตราสารหนี้เนี่ยถ้ายิวขึ้นเนี่ยก็คือราคาตราสารหนี้มันจะลงใช่ไหมครับเราก็จะเห็นได้ว่าจากรูปเนี่ยนะครับมันวิ่งสวนทางกันเลยนะครับเราก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเอ้ยไม่ได้แล้วเราอยู่กับ investor อยู่กับนักลงทุนมาประมาณ ห้าหก เดือนแล้วนะครับเรารู้สึกว่าเอ้ยถ้ายิวมันเป็นลักษณะแบบนี้เนี่ยนะครับ มันอาจจะไม่ใช่เหมาะกับ environment แบบนี้นะครับเราก็เลยมีการปรับ strategy กันนิดหน่อยในช่วงตั้งแต่ประมาณตุลาถึง November เป็นต้นมานะครับด้วยการทำสิ่งที่เราเรียกว่าการเพิ่มกลยุทธ์ที่เราเรียกว่าเป็น carry trade เข้าไป นะครับ carry trade เนี่ยคิดง่ายๆก็คือเราลงพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้นของสหรัฐ แล้วก็ไม่ hedge อัตราแลกเปลี่ยนนะครับอย่างเช่นเราลงพันธบัตรรัฐบาลอายุสั้นของสหรัฐได้ดอกเบี้ยประมาณ ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเกิดบาทไม่แข็งค่าเกิน ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็จะเป็นกลยุทธ์ที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกนะครับเราก็เพิ่มเข้าไปแล้วเราก็มีการลด duration พอร์ตลงนะครับเราเห็นได้ว่าจริงๆตั้งแต่หลังพฤศจิกาเป็นต้นมาเนี่ยยิวมันกลับมาขึ้นต่อนะครับเพราะว่ามันก็ปัญหาเรื่องเดิมก็ Fed ก็อาจจะคนมองว่า Fed จะลดดอกเบี้ย Fed ก็ยืนว่าเอ้ยเรายังค่อนข้าง hawkish อยู่เราอาจจะยังไม่ลดเร็วนะยิวก็ปรับขึ้นมาแต่ว่ากองเนี่ยราคาไม่ลงแล้ว เอ็น เอ วี ไม่ลงแล้วนะครับมันก็มีความตะกุกตะกักนิดหน่อยในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาแต่เราก็พยายามปรับ strategy ให้นะครับ ทีนี้เนี่ยมาถึงเรื่องของ Fed นะจากคำถามของคุณณนะครับก็คือ Fed เนี่ยนะครับมันมีการ price in Fed cut ไป แล้วก็ price out Fed ไม่ cut อยู่ สอง รอบตั้งแต่ปีที่แล้วนะปีที่แล้วช่วง สองพันยี่สิบสาม เนี่ยเริ่มต้นเนี่ยเรานักลงทุนมองว่า Fed จะ cut ดอกเบี้ยสัก สามสี่ ครั้ง จนถึงสิ้นปี สองพันยี่สิบสาม ปีที่แล้วนะนะครับปรากฏว่าผ่านไป Fed ไม่ลงเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับก็ถูก price out ออกไปยิวก็ขึ้นมา ปีนี้เอาใหม่นะครับต้นปีนักลงทุนมองว่าเอ้ยปีนี้เศรษฐกิจมีทิศทางที่น่าจะแย่นะครับ price price in Fed cut ไป เจ็ด ครั้งนะครับประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ basis point ซึ่งเยอะมาก ก็เข้าอีหรอบเดิมก็ Fed ยังยืนยันว่าเราอาจจะต้องจับตาดูระมัดระวังเรื่องของทิศทางเงินเฟ้อกันอยู่นะครับตอนนี้เนี่ยเหลือ price in Fed cut ประมาณอยู่แค่ประมาณ หนึ่ง ครั้งกว่าๆนะครับยิวมันก็เลยกลับขึ้นมาอย่างที่เล่าให้ฟังไปเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ายิวไม่ลงเนี่ยนะครับ ผลตอบแทนส่วนเพิ่มที่เราเคยคาดหวังว่าจะได้จากการลงทุนตราสารหนี้เนี่ยก็อาจจะได้น้อยกว่าที่เราคาดไว้นะเพียงแต่ว่าถ้าเราดูกันเราลงตราสารหนี้เนี่ยนะครับผลตอบแทนเนี่ยมันจะมาจาก สาม ส่วนหลักๆนะครับหนึ่งก็คือตัว yield สองก็คือการเปลี่ยนแปลงของ yield เนาะนะครับสามก็คือเรื่องของการบริหารอัตราแลกเปลี่ยนนะครับหนึ่งเนี่ย yield สูงน่าสนใจในภาวะปัจจุบัน เพราะว่าเราอยู่ในช่วงท้ายของการขึ้นดอกเบี้ยของ Fed นะครับ อัตราแลกเปลี่ยนก่อนเราก็ตอนนี้เรา hedge อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์นะเนี่ยถ้าดอลลาร์แข็งค่าเนี่ยกองก็ได้ผลตอบแทนส่วนเพิ่มเข้ามา ซึ่งเป็น สอง สิ่งที่เราคิดว่าเราทำถูกนะครับแต่ส่วนที่ สาม ก็คือเรื่องของการเปลี่ยนแปลงก็คือถ้ายิวไม่ลงเนี่ยผลตอบแทนส่วนเพิ่มตรงนี้อาจจะได้น้อยหน่อยแต่เราก็ยังเชื่อว่าองค์ประกอบที่ หนึ่ง กับที่สองเนี่ยก็ยังทำให้การลงทุนตราสารหนี้ตรงนี้ยังมีความน่าสนใจอยู่นะอาจจะไม่ได้ ตื่นเต้นมากแต่ว่ามันก็ยังเป็นกลยุทธ์ที่ดีสำหรับการลงทุนในตราสารหนี้ต่างประเทศใน cycle แบบนี้ในวัฏจักรเศรษฐกิจแบบนี้ แล้วก็การคาดการณ์เงินเฟ้อแบบนี้นะครับ
ทีนี้เมื่อกี้คุณดนัยแตะนิดนึงเหมือนกันนะคะว่าเราได้มีการบริหารทางด้าน Portfolio Duration คือมีการปรับเพิ่มลดยังไง อยากให้คุณดนัยลงรายละเอียดตรงนี้ให้อีกนิดนึงได้ไหมคะว่าเราบริหารยังไงแล้วเรามีมุมมองยังไงอะค่ะ
ได้กองนี้เนาะนะครับตอนเราตั้งมาเนี่ยเราตั้งใจจะให้เป็น one stop สำหรับตราสารหนี้ต่างประเทศสำหรับลูกค้า BBLAM เพราะฉะนั้นเนี่ยตราสารหนี้กองนี้เนี่ยจะต้องมี exposure หลาย ๆ อย่าง ทั้งพันธบัตรรัฐบาล หุ้นกู้เอกชน พันธบัตรของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนา
ค่ะ
แล้วก็พวกตัวพวก securitization ต่างๆ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะทำพอร์ตในขณะที่เราเรียกว่าเป็น core satellite ปกตินี่แหละนะครับเราก็จะมี core port ที่มี exposure ในภาพรวมให้นะครับแล้วก็มี satellite ประกอบเข้ามาใน timing ที่เราคิดว่ามันได้ อย่างเช่น สมมุติเศรษฐกิจดี credit spread มีทิศทางที่แคบลง การลงทุนหุ้นกู้เอกชนเนี่ยก็มีความน่าสนใจ เราก็จะเอา satellite มาเพิ่มให้ประมาณ ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นคือไอเดียหลักตอนที่เราตั้งกองขึ้นมานะครับ แล้วก็องค์ประกอบที่ สอง ของกองก็คือเราทำสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น completion strategy ก็คือเราจะปรับ duration ให้มันสอดคล้องกับ cycle ของวัฏจักรนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าอย่างที่เราทำกันในช่วงปลายปีที่แล้วที่เรามีการลด duration ลงมาหน่อย เพราะเนี่ยสองอันนี้เป็นองค์ประกอบหลักของ กลยุทธ์การลงทุนในกองทุน B-DYNAMIC นะครับเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะครับ Port Duration อยู่ประมาณ สี่จุดหนึ่ง ปีนะครับแล้วก็ยิวประมาณ
อืม
ห้าเปอร์เซ็นต์ นิดๆนะครับเรตติ้งเฉลี่ยของตราสารข้างในกองเนี่ยอยู่ประมาณ ดับเบิล เอ ลบนะครับเห็นว่าเรตติ้งค่อนข้างดีเพราะว่ามันหนักอยู่ที่พันธบัตรรัฐบาลกับตัว Securitization นะครับแล้วก็เรา hedge อยู่ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนที่ผมเรียนไปเมื่อสักครู่นะครับแล้วก็องค์ประกอบข้างในเนี่ยประกอบไปด้วยพันธบัตรรัฐบาลนะครับแล้วก็ Securitization ประมาณบวกกันประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีหุ้นกู้เอกชนรวมถึงพันธบัตรของกลุ่มประเทศกำลังพัฒนาประมาณ สิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นว่ากองเนี่ยดูค่อนข้างเอ่อ เขาเรียกว่าอะไรนะมีเรตติ้งดีหน่อยอ่ะก็ safe หน่อยเพราะเราคิดว่าเอ้ยเรา กองนี้เนี่ยน่าจะเป็นกองที่ความผันผวนในเชิงเปรียบเทียบอาจจะต่ำหน่อยแล้วก็ลงทุนในตราสารที่มีคุณภาพดีสำหรับผู้ลงทุนด้วยนะครับ
อื้อฮือถือว่าเป็นกองที่เรียกว่ามีความผสมผสานกันเป็นอย่างดีนะคะ แต่ว่ามันมีอีกนิดนึงค่ะ คือเนื่องจากพอเป็นกองทุนตราสารหนี้เนี่ย ทีนี้อัตราแลกเปลี่ยนนะคะแล้วคือเป็นตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ย พอเป็นอัตราแลกเปลี่ยนทีนี้คุณดนัยบอกว่าปกติแล้วเนี่ยเราจะ hedge อยู่ประมาณ หกสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ในช่วงบาทอ่อนแบบนี้ค่ะเรามองว่าเราจะยังคง
ครับ
สัดส่วนของการ hedge อยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หรือว่าเรามีมุมมองยังไงคะ
ครับ เราต้องยอมรับกันก่อนว่าไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในต่างประเทศใดๆก็ตามเนี่ยนะ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยมันมีส่วนประกอบสำคัญอยู่แล้วเพราะฉะนั้นการตัดสินใจว่าจะ hedge ไม่ไม่ hedge เนี่ยเราจะพิจารณาจากสามองค์ประกอบหลักๆสำคัญหนึ่งก็คือทิศทางของค่าเงินดอลลาร์บาทนะครับสองก็คือเรื่องของต้นทุนการป้องกันความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราจ่ายประมาณปีละ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าๆสามก็คือความผันผวนของกองเพราะว่าตัวสินทรัพย์กับ เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยบางครั้งมันวิ่งสวนทางกันฉะนั้นถ้าเรา hedge หมดเนี่ยจะทำให้กองความผันผวนมันเพิ่มขึ้นด้วยซ้ำก็จะเป็นสามองค์ประกอบหลักที่เราพิจารณานะครับกองนี้เนี่ยตอนเราเริ่มต้นเนี่ยเรา hedge อยู่ประมาณ เจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะครับถ้าเราจำได้ตอนที่เราคุยกันปีที่แล้วตอนตั้งกองนะครับพอผ่านไปเนี่ย
อืม
ตัวประเทศไทยเนี่ยเองก็มีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นหลายอย่างถ้าเราจำกันได้ปีที่แล้วก็คือไม่ว่าจะเป็นความเสี่ยงทางด้านการเมืองความเสี่ยงทางด้านการคลังนะครับแล้วก็เศรษฐกิจอาจจะไม่ขยายตัวดีเท่าที่เราเคยคิดไว้ว่าเราจะได้ประโยชน์จากการเปิดเมืองของจีนครับบาทมันก็เลยอ่อนมานะครับเราก็เลยลด hedging มานะครับจากการทำ carry trade ที่เล่าให้ฟังเมื่อสักครู่ด้วยนะครับเราก็เลยเหลือ hedge อยู่ประมาณ หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
อืม
ปีนี้เนี่ยก็ยังเป็นโทนในลักษณะคล้ายๆเดิมนะครับก็คือบาทเนี่ยยังคงอ่อนค่าอยู่แต่ปีนี้เนี่ยบาทเนี่ยอ่อนค่าตามปัจจัยภูมิภาคนะครับก็คือปัจจัยที่มันมาจากดอลลาร์เป็นหลักด้วยนะครับเพราะว่า Fed เนี่ย ลงดอกเบี้ยช้ากว่าคาดนะพอ Fed ลงดอกเบี้ยช้ากว่าคาดเนี่ยมุมมองทางด้านอัตราแลกเปลี่ยนการคาดการณ์ ดอกเบี้ยในอนาคตเนี่ยมันก็อยู่ค่อนข้างสูงก็ทำให้ flow เนี่ยมันกลับไปฝั่งดอลลาร์นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเราเริ่มต้นปีกันที่ดอลลาร์บาทประมาณ สามสิบสี่นะรอบนี้เราสูงสุดก่อนที่เราจะคุยกันอยู่ประมาณสักสามสิบเจ็ด ต้นๆ ตอนนี้อยู่ สามสิบหก ปลายๆนะนะครับบาทปีนี้เนี่ยอ่อนไป เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่เราคงไม่ได้เปิดหมด เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ย ผลตอบแทนมันจะไปกลบตราสารหนี้เนาะเราจะบริหารให้ผลตอบแทนกับความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยมันไม่เยอะจนเกินไปเมื่อเทียบกับตราสารหนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ตั้งใจว่าจะเฮดอยู่ไม่ต่ำกว่านี้แหละหกสิบแต่ว่าถ้าเกิดมีจังหวะให้บาทอ่อนแรงๆเนี่ยนะครับเราก็อาจจะเพิ่มระดับให้การป้องกันความเสี่ยงเพื่อลดความผันผวนที่เกิดจากอัตราแลกเปลี่ยนเพราะเราคิดว่าตัวดอลลาร์เองเนี่ย
อืม
การแข็งค่าในมองไปสามเดือนหกเดือนเนี่ยอาจจะทำได้จำกัดเพราะว่าเฟดเนี่ยไม่สามารถทอกิจไปได้กว่านี้เพราะตอนนี้ก็คือ อาจคนพูดถึงปีนี้อาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเราด้วยซ้ำนะฮะเราเราไม่ได้คิดว่าเฟดจะกลับมาเป็น cycle ขาขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนก็น่าจะอยู่ในช่วงประมาณเนี้ยหกสิบกว่าถึงเจ็ดสิบกว่าๆถ้าบาทอ่อนก็จะเพิ่มเหตุใช่แต่ว่าคงไม่ลงไปต่ำกว่าหกสิบนะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกองเอฟเฟกต์ไปซะก่อนนะครับ
อืม <laughs> ได้ค่ะเราก็ต้องติดตามต่อไปนะคะ
ครับผม
ทีนี้สุดท้ายค่ะคุณดนัยอยากจะขอคำแนะนำค่ะสำหรับลูกค้าที่ทั้งอยู่กับเรามาตั้งแต่ ไอพีโอ
อืมครับ
เลยนะคะอยู่กันมาหนึ่งขวบกับอีกหนึ่งปีแล้วเนี่ยกับอีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มลูกค้าที่กำลังจดจดจ้องจ้องว่าจะเข้าไปลงทุนเนี่ยคุณดนัยให้คำแนะนำกับสองกลุ่มนี้อย่างไรดีคะ
ครับ ครับ อ่ะเดี๋ยวกลุ่มแรกก่อนกลุ่มที่อยู่กับเรามาตั้งแต่วัน ไอ พี โอ เนาะนะครับอย่างที่ผมเรียนไปตอนเราตั้งกองเนี่ยตอนนั้นไม่ใช่เราคนเดียวตลาดก็คิดว่า Fed จะลดดอกเบี้ยแต่ปรากฏว่า Fed ไม่ลดนะครับทำให้บอนด์มันก็ดูผันผวนลงนะครับ อ่า เอ็น เอ วี ต่ำสุดรู้รู้สึกจะลงไปประมาณ เก้าจุดห้า เนาะก่อนที่เราจะปรับ
ใช่ค่ะ
strategy ให้มันฟื้นกลับขึ้นมาเป็น สิบบาทต้นๆเนี่ยนะครับ
ใช่
อันเนี้ยนะครับกลุ่ม ลูกค้ากลุ่มนี้เนี่ยผมก็ยังเชื่อว่ามันจะการถือต่อเนี่ยยังมีความน่าสนใจอยู่นะครับเพราะว่าก็ ความไม่แน่นอนเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงเมื่อเวลาผ่านไปเพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ย Fed ก็คงต้อง ลดดอกเบี้ยให้มันสอดคล้องกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องของการคาดการณ์เงินเฟ้ออาจจะลดช้าหน่อยแต่ว่าเราก็ไม่ได้ concern ขนาดที่ว่าเอ้ย Fed จะเป็นขาขึ้นแล้วทำให้กองเนี่ยมันปรับตัวลดลงนะครับอันนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นนะครับเราก็ยังคงแนะนำอยู่เพราะว่าด้วยยิวปัจจุบันเนี่ยห้าปีอยู่ประมาณ สี่จุดห้า สี่จุดหก เนี่ยมันมีความน่าสนใจอยู่ค่อนข้างมากนะครับส่วนกลุ่มที่ยังจดๆจ้องๆอยู่เนี่ยนะครับทุกครั้งที่ยิวขึ้นเนี่ยความน่าสนใจของตราสารหนี้ต่างประเทศมันมันเพิ่มขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเราก็จะได้ดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับแล้วก็โอเคตอนนี้โอกาสในการลดดอกเบี้ยอาจจะดูน้อยลงเมื่อเทียบกับช่วงก่อนแต่ว่ามันก็จะมีความน่าสนใจอยู่นะครับเพราะเนี่ยก็จะเป็นการลงทุนที่เรายังคงแนะนำให้ทำ overweight อยู่นะครับในสำหรับ part ที่เป็นตราสารหนี้ต่างประเทศนะครับถ้าเราดูกันเนี่ยนะครับเราอยู่ใน scenario ที่ยิวมันสูงดอกเบี้ยจะลงช้าลงเร็วเนี่ยเราก็ยังได้ประโยชน์เพราะว่ายิวพื้นฐานเนี่ยมันค่อนข้างสูงมันจะต่างจากสมัยก่อนที่ยิวต่ำแล้วดอกเบี้ยขึ้นนิดเดียว ตราสารหนี้ต่างประเทศก็จะเกิดการขาดทุนอย่างรุนแรงขึ้นมาเราเหตุการณ์แบบนั้นเนี่ยเราคงไม่ได้อยู่ในแบบนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนดอกเบี้ยมันประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สำหรับพวกหุ้นกู้เอกชนเนาะแต่ตอนนี้มันอยู่ในระดับ ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่าทำให้โอกาสที่ยิวจะขึ้นจนทำให้เราขาดทุนเนี่ยมันมีค่อนข้างน้อยนะครับแล้วเกิดยิวไม่ลงเราก็ได้ ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อาจจะบวกด้วย ผลกระทบที่เกิดจากอัตราแลกเปลี่ยนบ้างนะครับแต่ว่ามันก็คงไม่ได้ เกิดความเสี่ยงมากไปกว่านั้นที่จะขาดทุนจากการลงทุนในลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรายังคงแนะนำกลุ่มตราสารหนี้ต่างประเทศอยู่แล้วสำหรับลูกค้านะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่กับเรามาตั้งแต่ต้นหรือว่ากำลังที่สนใจอยู่นะครับมันอาจจะไม่ได้ ผลตอบแทน อาจจะดูผันผวนนิดหน่อยเมื่อเทียบกับอย่างเช่นการลงทุนในหุ้นกู้ แต่ว่าปัจจัยสำคัญมันคือการกระจายความเสี่ยงนะครับเรามี credit risk ค่อนข้างน้อยนะครับแล้วเราก็อยู่ใน sentiment ที่ ตราสารหนี้ต่างประเทศเนี่ย มีความน่าสนใจมากๆในรอบหลายสิบปีนะครับ
ถือเป็นคำแนะนำที่ละเอียดแล้วก็ชัดเจนมากๆเลยนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณดนัยจาก Fund Management มากๆเลยค่ะ ที่มาให้ข้อมูลกองทุนนะคะ และหากมีข้อมูลกองทุนที่น่าสนใจ BBLAM จะนำมาเสนอท่านนักลงทุนในครั้งถัดไปค่ะ